สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม คลิปนี้สิพาพี่น้องมาชมสวนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มีต้นมะเขือครับผม มีต้นมะละกอครับผมตอนนี้ต้นมะละกอนะครับผม อันนี้ก็เป็นพริกเนาะพี่น้องตอนนี้เป็นพริก กำลังงามเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ดี นี่เป็นมะเขือเปราะเนาะพี่น้องตอนนี้เป็นมะเขือเปราะ อันนี้มีลูกนะครับ มีมะละกอนะครับหลากหลายนะครับผม มะละกอสี่ห้าต้นคาดว่าจะได้กินหมากเพียบนะครับพี่น้องปีนี้ก็ดี อันนี้ก็ ต้นนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับผม ตอนนี้มะละกอกำลังติดลูกเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นลูกมะละกอนะครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลังติดลูกออกมาหลายลูกพอสมควรเนาะพี่น้อง เป็นลูกน้อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ดี พาพี่น้องมาชมสวนยามตอนบ่ายนะครับผม ตอนนี้ก็แดดร้อนเนาะพี่น้อง เพิ่งกลับจากทำงานนะครับผมมาแต่ไปร่วมงานเพิ่น ทางพูนนะครับทางหนองหมเรือนะครับผม ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นต้นผักอีตู่เนาะพี่น้อง สูงนะครับผมต้นนี้สูงงามมากต้นนี้ก็ดี มีอยู่สองสามต้นเนาะพี่น้อง ผักอีตู่